สวัสดีครับ ผมโชตินะครับอยู่กับพี่ต่อครับ และเราอยู่กันในงานนะครับดอยอินทนนท์ Thailand by UTMB ครับ จุดนี้จะเป็นลานจอดรถที่ 3 นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดสำหรับการจอดรถ Shuttle City ที่รับส่งนักวิ่งนะครับ จากที่ห้างเมย่ามาที่บริเวณงานนะครับ รวมไปถึงในจุดนี้ครับ จะเป็นจุดจอดรถ Shuttle Bus นะครับสำหรับในการรับส่งนักวิ่งระยะ100ไมล์ไปยังจุดสตาร์ทด้วย และที่สำคัญก็คือจะเป็นจุดสำหรับฝาก drop bag สำหรับนักวิ่งระยะ100ไมล์ด้วยครับ
Hi, I'm Tor, and this is my co-MC, Chot. We are here at the parking lot number 3. This is the place where you can find a shuttle bus to the city, to Meiya department store, and also the shuttle bus to the start line of the 160 mile, 60K, I'm sorry. And also, this is the point where you can drop bag for the 160 kilometers as well. Let's go inside.